กฐินจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เมื่อก่อนนี่ก็เรียกว่าเป็นการ ทอดผ้ากฐิน กฐินทอดมันมีสองประการมีทอดผ้าป่ากับทอดกฐินทอดนี่ก็คือไม่ใช่การถวายยกประเคนนะ ทอดคือเอามาวางไว้ เนี่ยกฐินก็เอามาวางไว้ พระเจ้าว่าเปรียบเทียบเหมือนผ้า ที่ลอยมาจากกลางนภาอากาศมาตกในท่ามกลางสงฆ์ จังมาแต่ไสถือว่ามันมาเองอย่างสินะ ญาติโยมก็หาก็เอามากองเป้ากองไว้ ไปวางไว้ แล้วเพิ่นก็ทำการทอด ทอดก็คือวางไว้ทอดเสร็จแล้วก็พระสงฆ์ก็จะมีคำอุปโลกคำยติ สิ่งที่มัน ตกในท่ามกลางสงฆ์ ทีนี้ยังไม่รู้จะเป็นของใครตกลงภิกษุรูปไหน เพิ่นก็มีสวดยตินะตอนนี้ของมาแล้วเนี่ยองค์แรกก็บอกว่าของมาแล้วนี่ นะ ซึ่ง ตีความคล้ายๆลักษณะนี้แหละลักษณะว่าของมันมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเจาะจงไปให้ใคร แต่พระเจ้าทรงอนุญาตให้รับผ้ากฐินให้แก่ภิกษุ นะผู้เป็นเถระ หรือผู้มีศีลหรือผู้มีเป็นพหูสูตร หรือผู้เป็นธรรมกถึก เนี่ยมันมีหลายแบบนะธรรมกถึกก็คือเป็นนักเทศน์ มีศีลแปลว่าเพื่อนไม่ได้เป็นนักเทศน์แต่เพื่อนมีศีลงามในขณะที่อยู่ด้วยกัน หรือเป็นเถระ นะ เป็นเถระ ก็ได้ไม่ได้เกี่ยวว่า เพิ่นเอามาถวายเจ้าอาวาสไม่ใช่นะไม่ใช่เจ้าอาวาสอย่างเดียวนะ เป็นธรรมถึกก็ได้อะไรก็ได้ นะผู้พร้อมที่จะรับกฐินนะ แต่ธรรมเนียมส่วนใหญ่ก็มอบให้เจ้าอาวาสแหละ ธรรมกถึกก็อยู่เจ้าอาวาสนั่นแหละผู้เทศก็อยู่เจ้าอาวาสนั่นแหละ <laughs> ผู้สอนก็อยู่นั่นแหละผู้บอกศีลบอกอะไรก็อยู่นั่นแหละเพิ่นเป็นผู้ควบคุม เฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้นะมันผิดอย่างนี้ไม่ได้นะมันผิด นะก็แล้วเพิ่นเป็นผู้บอกวัดบอกวินัยได้เป็นผู้รู้จักการกราน การกฐินเอาทำยังไงบ้างเอามาตัดเอามาเย็บเอามาย้อม ให้เสร็จไปในวันนั้นก็เรียกกรานกฐิน รู้จักการเดาะกฐินกฐินเดาะคืออะไร พระไม่ครบองค์ก็เป็นการเดาะกฐิน เป็นการเดาะ หรือไม่ก็ ผู้ที่รับอานิสงส์กฐิน นะ ไม่ต้องถือครองผ้าครบ3 ผืน แม้ล่วงราตรีก็ไม่เป็นอาบัตินะ ตลอด4 เดือนพอครบ4 เดือนต้องบอกหมู่คณะไอ้ครบ4 เดือนแล้วหมู่เอ้ย นะต่อไปต้องถือครองผ้าปกตินะ ปล่อยปละเละละเลยไม่ได้นะมันผิดวินัยถ้าปล่อยปละละเลยมันผิด แต่ช่วงมีอานิสงส์กฐินอานิสงส์ผ้าป่านี่ปล่อยปละละเลยไม่ผิดเนี่ยเพื่อนอนุโลมให้ หลังจากนั้นจะมาทำข้อวัตรก่อนสว่างก็ต้องห่อผ้าละห่อผ้าติดตัว ไม่ให้ขาด ห่างหัตถบาทห่างจากกายเนี่ย จนกระทั่งอรุณขึ้น ถ้าห่างจากกายเนี่ยผ้านั้นก็เป็นผ้านิสกียปาจิตตีก็เรียกว่าเอามาห่มก็เป็นนิสกี อาบัติปาจิตตีปาจิตตีที่เป็นติดนิสกีก็เลยติดของเศร้าหมอง ติดอยู่ตลอด เว้นแต่เอาผ้าผืนนั้นสละให้เพื่อน เมื่อสละให้เพื่อนก็เพื่อนจะเอาไปใช้ก็ได้แต่ธรรมเนียมนะเมื่อให้มาแล้วก็เอาคืนให้ซะ ก็ถือว่าคือให้เอาคืนให้แล้วค่อยอธิษฐานใช้ใหม่อันนี้เทคนิคมันมีการแก้อยู่ ให้ผ้าผมข้ามมันล่วงราตรีผม เอาไว้เลยเพราะฉะนั้น ผมเข้าห้องน้ำ ออกมามันแจ้งแล้วปวดท้องหลายวันแจ้งแล้วมันเลยล่วงราตรีผ่านราตรี ผมทางนำไงเอาผ้าตัวนั้นก็ต้องสละก็เอาผ้าตัวนี้ มาคืนให้ถ้าเป็นผ้าสังฆคาติก็อธิษฐาน คืนผ้าสังฆติให้หมู่ ธรรมเนียมหมู่เมื่อได้มาแล้วก็ จะไม่คืนให้ก็ได้อยู่แต่ว่าตามหลักธรรมวินัยแล้วหลักธรรมเนียมแล้วก็โอ้มันเป็นของเขาเอาคืนให้เขาซะก็คืนให้ ผมขอเสียสละนะท่านให้ผมแล้วก็ตามแต่ว่าผมมีพอใช้อยู่ผมเสียสละคืนนะ คืนให้พระองค์นั้นก็ได้ผ้ากลับคืนมาก็ไปอธิษฐานใช้ ก็เป็นว่าผ้าผืนนั้นก็ใช้ได้ไม่ติดนิสกี นี่ไม่ติดนิสกีปจิตตี มันมีคำใช้อยู่ เนี่ยก็เรียกว่าแก้การแก้อาบัติ นี่พูดถึงผ้า นะมอบให้แก่ภิกษุ ผู้มีคุณสมบัติ แต่ว่า เนื่องจากยุคนี้สมัยนี้ ผ้ามันก็มีใช้อยู่เมื่อก่อนนี่มันผ้ามันไม่ค่อยมี ถ้าใครได้ผ้ากฐินถือว่าเป็นได้ผ้าใหม่เด้ เมื่อก่อนไม่อนุญาตให้ใช้ผ้า ไม่อนุญาตให้ใช้ผ้าใหม่ แต่ถ้าผ้าใหม่มาเนี่ยก็ต้องทำเป็นกฐิน เมื่อก่อนนู่นต้องไปเอากระสอบ เอาพวกเขาทิ้งขยะแล้ว ไม่รับกับการถวาย เขาจึงนิยมถวายด้วยการลอยมากลางอากาศในถวายกฐิน ทีนี้มี อุบาสกคนหนึ่ง นะเป็นคนมีศรัทธาในพุทธศาสนาก็เป็นหมอหมอใหญ่หมอชีวกโกมารภัจหมอชีวก นะประวัติเพิ่นก็น่าฟังอยู่นะประวัติเพิ่น หมอชีวกนี่ เป็นคน เป็นลูกโสเภณีไม่รู้จักหน้าตาพ่อแม่นะ ไม่รู้จักหน้าตาพ่อแม่ แล้วก็โสเภณีพอ ไปตั้งท้องกับผู้ชายที่สัมสอนเนาะเข้ามาเรียกร่วมหลับนอนด้วยไม่รู้ตั้งกับใครมันก็สัมสอนกับหลายคนเนาะ มันก็ไม่มีการตรวจ DNA อัลตราซาวน์นะเมื่อก่อน ตั้งท้องก็ แต่ว่าธรรมเนียมของโสเภณีเนี่ยเขาจะมีมรดกสืบทอดเพราะโสเภณีต้องได้รับการแต่งตั้งจากพระราชาแล้วก็จะ มีการยกย่อง นะแล้วก็กำหนดราคาให้ โสเภณีนี่มีเกียรตินะเมื่อก่อนน่ะ โสเพหรือโสภีโสภาเนี่ยแหละ นะคำว่าประเวณี มาบวกกันก็เป็นโสเพณีผู้หญิงงามงาม เพื่อเอาไว้ให้ร่วมประเวณีแล้วก็พระราชาก็กำหนดราคาให้ และกำหนดที่อยู่ให้สร้างบ้านให้อะไรให้แล้วก็ให้เครื่องประดับ เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองราคามันจะแพงโสเพณีนะ แต่ถ้าต้องการจะตั้งท้องเนี่ยพระราชาก็อนุญาต โดยที่รับได้เป็นท้องไม่มีพ่อถ้ามี ท้องคลอดออกมาแล้วถ้าเป็นสตรีสามารถตัวเองแก่แล้วก็ ไม่สามารถ นะบำเพ็ญอาชีพโสเภณีต่อได้ก็มอบ มรดกนี้ให้ลูกเป็นโสเภณีต่อแม่ได้ ก็เรียกว่าสามารถเป็นมรดกสืบต่อได้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อการเวลาที่อายุเขามากเมื่ออายุเขามากปุ๊บ เขาเห็นว่า ผู้ชายที่มาร่วมหลับนอนด้วยมันก็ห่างไปเพราะว่าเขาเห็นว่าอายุมันมากแล้ว นะไม่เหมือนคนรุ่นใช่ไหม เราเสียเงินไปเสียเงินกับผู้เฒ่าเพราะเขาท่าคนใด <laughs> ไม่ใช่ผ้า <laughs> ว่าหัวเราะ ก็เลยต้องเอาลูกนี่เป็นโสเภณี เพราะฉะนั้นเมื่อเขาคลอดลูกผู้หญิงนี่เขาจะเก็บไว้เลี้ยง ถ้าผู้หญิงทีนี้เขาโสเภณีคนนี้ก็ตั้งเจตนาไว้ว่า แล้วอายุเราเริ่มมากแล้ว พอลูกโตอายุ16ปี นะเหมาะสมที่จะเป็นโสเภณีต่อได้ก็จะ จากนี้ไปอีก16ปีข้างหน้าอายุเราก็ป่านนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม ก็จะมีลูกคอยไว้เป็นโสเภณีแล้วก็คอยดูแลเราด้วย โสเภณีเมื่อก่อนเขายังซื่อสัตย์นะเขายังเลี้ยงดูมารดาบิดาอยู่นะ แต่พอตั้งท้องมาก็เก็บไว้มันไม่อัลตราซาวด์เลยไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงได้อยู่ในท้องแม่นบอกไม่โบราณมันมีเด้กำหนดบ่ได้ จนพอรอดออกมาคนยังหูแม่นบอก พอคลอดออกมาเอาเป็นผู้ชายไป เขาเลยไปทิ้งถังขยะเรื่องของเรื่อง น่ะเด็กน้อยถูกทิ้งถังขยะเมื่อก่อนมีนะ พอทิ้งถังขยะแต่เนื่องจากมีบุญมากเลย แต่ว่ามีกรรมตัวไหน กรรมที่เอา หมาไปโผดเอาแมวไปโผด เข้าใจปะ เจ้าของเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใหญ่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวโตขึ้นมาแล้ว มันไม่อยากได้มันขี้เรื้อนมันอะไรไม่ดูแล เอาไปทิ้งป่าทิ้งเขาให้มันอดอดอยากอยาก กรรมตัวนั้นเนี่ยตัวเองที่ตัวเองทำไว้ บุญก็มีได้แต่กรรมที่ทำไว้ตัวนั้นน่ะ ระวังให้ดีนะพวกขี้คร้านเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา <laughs> เอาหมาเอาแมวไปโผด พอมาคลอดปุ๊บ แม่บ่อยากได้ไปมันอยากได้ยังไงเนาะมันอยากได้ผู้หญิงเนาะมันมาผู้ชาย ก็เลยไปทิ้งถังขยะ แต่บุญมันมีเด้ บุญมันมีแล้วเข้าข่ายพระพุทธเจ้า พระเจ้า มหากษัตริย์ชื่อว่า อาชาติศัตรูหลังจากฆ่าพระเจ้าพิมพิสารขึ้นครองราชย์แล้วเพิ่นก็ขี่ม้าไปเส้นนั้น เส้นนั้นกับพระพุทธเจ้ากับบิณฑบาตสวนมาพอดีก็สวนมาตรงระหว่างถังขยะนั่นแหละ เขาทิ้งลงถังขยะแล้วยังไม่ตาย ได้ยินเสียงให้ร้องไห้แว่แว่พระเจ้าก็ ยืนนิ่งอยู่แล้วก็ยิ้ม พระพุทธเจ้ายิ้มพระอานนท์ก็เลยถาม เพราะเหตุใดหนอ บอกว่าอานนท์ กุมารที่อยู่ในถังขยะที่เราแวะแวะเนี่ย ถ้าใครรับเลี้ยงไว้นะ จะเป็นคนจะเป็นใหญ่จะมีชื่อเสียง จะเป็นคนเด่นดังในอนาคตเบื้องหน้า เพราะเขามีบุญ พระราชาผ่านมาได้ยิน พระอานนท์ก็ได้ยินก็เลยพูดกับพระราชาพระพุทธเจ้าว่าเด็กที่อยู่ในถังขยะมีบุญนะ ถ้าเลี้ยงไว้การข้างหน้าจะมีชื่อเสียง พระราชาเลยเอาไปเลี้ยง เขาจะบอก น่า ก็เลย ชื่อว่าโกมารภัจโกมาแปลว่ากุมารนะกุมารภัจ พัดแปลว่าภัตตาหาร ภัตตาหารกุมารผู้ได้รับภัตตาหารจากพระราชาอนุเคราะห์ เพราะว่าพระราชาเอาไปเลี้ยงเนี่ย ไม่ใช่ลูกพระราชาเนี่ย จักลูกไผ่บ่หูเนี่ย แม่นบอก เพราะว่าจักกะลีผู้ใดเราเอามาถิ่ม หน้าตายเลยก็บ่หูเขาเอามาถิ่มได้เนาะ
ถังขยะ
โตขึ้นนี่ นะโตพอเลี้ยงโตขึ้นก็ถามหาพ่อหาแม่ว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็เลยถามพระราชาพระราชาว่าก็กูนี่แหละเลี้ยงมึงมาแต่น้อยมึงก็เอิ้นกูพ่อได้พระราชาว่าจริง พระราชานี่ แม้แต่ผู้เป็นลูกก็ตามเป็นเมียก็ตาม ถ้ามีความผิดขึ้นมาเนี่ยพระราชาไม่เลี้ยงไว้เด้ แม่นบอก ขาโลดทำโทษโลดเพราะว่าเขาถือเอากฎบนเทียนบานเป็นใหญ่เด้ เพราะนั้นใครก็ตามเป็นลูกก็ตามต้องเอาอกเอาใจแม้แต่ลูกก็ยังถูกเนรเทศได้ถ้าเห็นเมืองอื่นก็ถูกเนรเทศได้ ก็เลยเห็นว่า เรานี่จะต้องมีวิชาความรู้ เพื่อไปเลี้ยงชีวิตแล้วล่ะใช่ไหม ก็เลยขอพระราชา ไปเรียนที่ตักกศิลาไม่เรียนวิชาอื่นเรียนวิชาแพทย์ เรียนจนปานไหนเรียนจนถามหมอนะหมอครับผมเนี่ย มาเรียนกับอาจารย์ตั้งนานแล้วอาจารย์ก็ไม่บอกสักทีว่าผมจบหรือยัง สมัยโบราณไปเรียนเนี่ยพอได้เรียน เขียนหนังสือดิ ไปเอาหากไม้อันนี้มาผสมนี่หมอนี่มันป่วยอย่างนี้สิเอาหากในไม่น่าผสม ผู้ไปเรียนไปอยู่ด้วยเนี่ยต้องจำเอาเด้ต้องจื้อเอาอาจารย์มันบ่ได้มีเขียนเด้นั่นบอก หากไม้ชนิดนี้ผู้นั้นมาปัวน้ำอาจารย์เพิ่นเป็นหมอ เพิ่นก็หาบอกเขาไปเอายานั้นเอานี่เอานี่มาผสมเด้อนี่เพิ่นเป็นโรคแล้วนี่ ก็ต้องจำเอาเด้ จำเอาคนนี้มาโรคนี้คนนี้มาโรคนี้จำเอามันไม่มีกระดาษเขียน เขาจะบอก จนกระทั่งหมอชีวกนี่เป็นคนเก่งคนฉลาดจำไว้จำไว้จำไว้ แต่กับหมออาจารย์ก็บอกว่าเจ้าจบแล้วเมื่อเด้อ มันบ่มีหลักฐานมันมีวิแม่นบอก ถ้าเรียนจบสมมือเนี่ยจังมีวิชาเนี่ยได้เกรด1เกรด2อันนี้มันบ่มีเกรดให้วัดเด้แม่นบอก เลยถามอาจารย์ว่าผมนี่เรียนจบหรือยัง อาจารย์ไม่รู้ว่าเจ้าจบหรือไม่จบที่มาอยู่กับอาจารย์แล้วเนี่ย เธอจะจำวิชาของอาจารย์ไปใช้ประโยชน์ได้ขนาดไหน งั้นเธอเข้าไปในป่าเลยปะ ในป่านี้ทั้งป่าเลยเดินดูใบไม้เดินดูรากไม้ดอกไม้กิ่งไม้ผลไม้ ไปดูแล้วเห็นว่าเอ๊ะหมากไม้นี่อาจารย์บ่เคยสอนว่ามันเฮ็ดยาอย่างไดเนาะ ถ้าไปสงสัยว่ารากไม้ชนิดไหนมันทำยาอะไรอะ ใบไม้ชนิดไหนถ้ายังสงสัยอยู่ค่อยให้เอาใบไม้นั้นเอารากไม้นั้นมาหาอาจารย์ เพิ่นก็ย่างเข้าป่าย่างไปเห็นโอ้อันนี้เฮ็ดยาชนิดนี้อาจารย์บอกแล้วอันนี้ยาชนิดนี้ยาชนิดนี้อันนี้ดอกมันก็มีประโยชน์นี่ไปเบิ่งต้นนั่นต้นนี้หมดป่าเลย บ่มีต้นใดสงสัยเลย บ่มีว่าเอ๊ะอันนี้บ่เคยเห็นอาจารย์บ่เคยบอกเลยกลับมามือเปล่า ไหนล่ะใบไม้ที่สงสัยว่าจะเป็นยา ไม่มีเลยผมเห็นใบไหนผมรู้หมดว่าไอเป็นยาอะไรต้นไม้ทั้งป่าเป็นยาหมดเลย อย่าลืมนะไม่หมดทุกอย่างแต่เฮาบ่ฮู้จักเขาไปเฮ็ดยาอย่าง ต้นไม้ทั้งป่าเป็นยาหมด อาจารย์เลยว่าเออเจ้าจบแล้ว จังไหนจังสั้นไหนจังมาจบดิเออจบแล้วไปเมื่อ <laughs> ไม่ต้องมาเรียนอีกแล้วมันรู้หมดแล้วแม่นบอก เพิ่นก็เลยกลับ พอกลับไปนี่ไม่มีเงินนะ เจ้าต้องใช้ความรู้ของเจ้านี่ในขณะเดินทางกลับนี่ เพิ่นก็ย่างไปถามบ้านนั่นบ้านนี่เสบียงทางหมด ถามในบ้านนี่มีผู้ป่วยรักษาอยากรักษาบ่หาหมอบ่โอ้มีบ้านหลังนั้นเพิ่นป่วยมาแต่โดนแล้วว่าซั่น หมอผู้นั้นมารักษาก็เอาแต่เงินค่ายารักษาไปบ่หายจากเชื้อเป็นลูกเศรษฐีป่ะ เลยไปขอรักษา เขามองหน้าสายหน้า หมออายุจนหัวงอกแก่มีประสบการณ์เยอะมารักษามันยังไม่หายเลย เจ้าหากเลี้ยวเบิ่งหมอใหม่ๆอยู่ ยังหนุ่มอยู่หากระจบเลยเนาะ โอ้ยหมอใหม่ๆมันสิเก่งมันเอ้ยบ่ต้องมารักษาหรอก หมอถ้างั้นรักษาให้ฟรีเพิ่นรักษาให้ฟรี เพราะว่ารักษาฟรีมาลองเบิ่ง ก็เลยจัดแจงยาปุ๊บให้กิน ปุ๊บหายเลยเด้แกเก่งมากเลยนะ โอ้ยเมียของเป็นลูกชายเศรษฐีเลยเมียของลูกชายเศรษฐี มอบเงินให้200,000เลย เศรษฐีมอบให้200,000เมียเศรษฐีมอบให้200,000 แล้วปัวเธอแหละได้เงินไร โอ้ยหมอผู้อื่นมารักษาบ่หายอันนี้บ่รักษาฟรี รักษาฟรีบ่เอาเงินบ่เอาเงินแต่มอบรางวัลให้อยู่เด้ ค่าลูกไส้หายเนาะมันสิตายแล้วงอมแงบงอมแงบเนี่ย มาปัวมันดี ดี มันดีดีกระทันหันผมเนี่ยดีไว้ นั่น แกก็เลยได้เงินตอนนั้นแหละแล้วก็รักษาไป 2-3 แห่ง รักษาจนได้เงินไปเยอะ กลับไปถึงปุ๊บขอไถ่ตัวเอง บอกว่าค่าที่เลี้ยงดูข้าพเจ้ามาเนี่ยมอบให้พระราชา บอกว่าข้าพเจ้าขอไถ่ตัวเองเพื่อจะได้ออกไปประกอบอาชีพเป็นตั้งเป็นไม่ต้องเป็นแพทย์ประจำสำนักแพทย์ประจำสำนักของพระราชาขี่ทีได้ไปปัวผู้อื่นเมื่อไหร่นั่นบอก อยู่ในว่างเด้ ขอเอาเงินตัวนี้ไถ่เจ้าของออก บอกว่าเราไม่รับเงินเรามีเงินเยอะแยะเลยพระราชาบอกเงินเราเยอะแยะเลย ถ้าอย่างนั้น เรามอบเจ้าเป็นไทยเจ้าออกไปตั้งตัวอยู่ข้างนอกได้แต่เมื่อไรเราเรียกมารักษาต้องมาให้ด้วยนะมารักษาให้คนในวังน้ำแน่ ได้ครับว่างั้นเพิ่นก็เลยปล่อยให้ออกเพิ่นก็ออกไปปัวผู้อื่นแล้วก็ได้สร้างวัดชีวชีวกัมพวันได้สร้างวัดเพื่อรับภิกษุไข้ เข้ามาในนั้น ทีนี้เพิ่นมีศรัทธาว่าเห็นภิกษุทั้งหลาย จะรับผ้าใหม่อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาแต่สามารถเย็บผ้าเย็บอะไรได้และสามารถย้อมเองก็ได้เพื่อเป็นผ้าไตรสำหรับภิกษุ แต่ว่าพระเจ้ายังไม่อนุญาตให้ถวายเลยไปขอพระพุทธเจ้าขอว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคนที่เขามีศรัทธาได้ยินเขาพูดว่าอยากจะถวายอยากทำบุญอยากได้ทรัพย์สมบัติในโลกหน้าอยากได้มีผ้าผ่อนแพรพันไม่ขาดแคลน บางคนเกิดมานุ่งผ้าเหียนๆเด้ มันบ่ได้ถวายผ้าเด้มันบอก บางคนพุ่น คือบางที่เช่าเนี่ย มีผ้าซ้ำฝ่ามือนี่ปิดหำ <laughs> เรียนยังเล่นไก่เห็นแต่ดากกันเนี่ยมันเลย เห็น มึงหลังเห็นแต่ดาก ไป
ใหม่ๆเลย
นุ่งเดี๋ยวไปใหม่ มันบ่มีบุญเด้ ผู้ลงคนมีเครื่องส่งแต่งกายอย่างดีงดงาม นั่นได้บุญตัวนี้ไว้เขาก็อยากได้บุญ ก็เลยมาขอพระเจ้ามาขอพระเจ้า อุบาสกอุบาสิกาที่มีศรัทธามากเขาสามารถถวายผ้าไตรจีวรผ้าเย็บเนี่ยเย็บด้วยมือและไปถวายด้วยมือได้ แต่ก่อนมันมีสองอย่าง ผ้าบางสกุลไปชักเอาเลยแต่ตามศพกับผ้ากฐิน กฐินพระเจ้าก็ทรงอนุญาต1 เดือน เพราะไม่ให้ทำมากเลย1 เดือนหลังจากนั้นมาก็ต้องรอปีหน้าถึงจะได้ถวายผ้าใหม่ใช่ไหมเขาก็เลยอยากถวายก็เลยไปขอพระเจ้า พระเจ้าเลยอนุญาต ต้องมีผู้ขอกันเด้ พระเจ้าจังอนุญาตเด้ มีผู้ขอกัน เหมือนนางวิสาขาไปขอผ้าอาบน้ำฝน เห็นพระแก้ผ้าอาบน้ำกลางเดิน แก้ผ้าอาบน้ำกลางเดินวัด เอ้า ก็เลยไปขอถวายอาบผ้าอาบน้ำฝนนะ ฮอดยามฝนมาภิกษุจะนุ่งผ้าจังซี่ไปนั่นก็บ่ได้ มันเปียกเนาะ มันสิเปียก มันนั่นแห้ง ก็เลยปลดผ้าออกไปพุ้นแล้ว อาบน้ำฝน พอเห็น โอ้ย มีแต่ชีเปลือยเต็มวัด ตอนฝนตก ก็เลยอนุญาต พระเจ้าก็เลยอนุญาต จากนั้นมามันก็เลยมีผ้าเกิดขึ้นสามอย่าง ใครถนัดบังสุกุลก็เอาบังสุกุล พระมหากัสสปะนี่ถนัดบังสุกุล ผ้ามาถวายเพิ่นไม่ใช้เลย เพิ่นเอาบังสุกุลเลย เรียกถือธุดงควัตรน่ะ ใครถนัดถือธุดงควัตรเพื่อขูดเกลาก็ถือธุดงควัตร ใครถนัดผ้า ผ้ากฐิน ก็ใช้ผ้ากฐินตามกาลนะ ปีหนึ่งก็เปลี่ยนผืนใหม่ ใครถนัดผ้ารับด้วยมือก็ได้ ก็เลยรับด้วยมือก็ได้ แต่เราสรรเสริญการสันโดษ ฮู้จักสันโดษบ่บัดนี้ ฮะ พระพระฮู้จักสันโดษบ่ บ่ฮู้จัก เราสรรเสริญการยินดีตามมีตามได้เนี่ย เขาให้มาได้เป็นผ้าผืนนี่ เขาถวายมาด้วยมืออยู่ แต่เป็นผ้า โอ้ เนื้อบ่ดีเว้ย บ่เอา บ่อยากได้ อยากได้ผ้าดีๆ ผิด เขาให้มาจั่งใดให้รับใช้ตามนั้น ผู้ลางคนมีบุญหลาย วาสนาหลาย พระภิกษุ เขามาถวายหลาย บางองค์นี่แทบจะหาคนถวายบ่ได้ บางเทื่อถวายก็ได้ ถวายแค่ผ้าเก่าๆ ผ้าบ่ดี เนื้อบ่ดี คนยากคนจน คนรวย มันแต่ตามฐานะของคนที่มาถวาย แม่นบ่ บางคนก็มีศรัทธา นะ บางคนก็บ่มีศรัทธา นะ เพราะฉะนั้นถึงได้มาอย่างไรก็ให้ยินดี ผู้ได้หลายก็ให้ยินดีตามที่มี และก็ฮู้จักแจกหมู่ บ่ได้เก็บไว้ บ่ได้สะสม เพิ่นให้ยินดีตามนั้น นั่นนะก็เรียกว่าสันโดษ สันโดษกับมักน้อยคนละอันนี้ คำว่าสันโดษนี่ อย่างพระอานนท์นี่ได้มานี่ โอ้ มีโคถวายมา 500 หนุน 500 ผืนหนุน แต่เพิ่นก็ใช้ผืนเดียว เพิ่นมักน้อย บ่แม่นว่าผืนนี้กูเก็บไว้ ใส่ผืนนี้มื้อนี้ มื้ออื่นเปลี่ยนเอาผืนใหม่ใส่ บ่แม่น เพิ่นก็ใช้ผืนเดียว อีก 499 ไปแจกหมู่ สันโดษเขาเรียกว่ามักน้อย และก็ยินดีตามมีตามได้เหมือนกัน แล้วก็มักน้อยด้วย นี่ เพราะฉะนั้นสันโดษกับมักน้อยมันคนละอันเด้ แต่สันโดษกับมักน้อยมันกับบ่กลางบ่ห่างบ่ต่างกันดอก มีหลายก็ใส่ แต่หางเทื่อมันมีหน่อยอยู่ แต่ว่าบ่ยินดี บ่ยินดีกับของที่เจ้าของมี มันว่าผ้ามันมีผืนเดียวหนึ่ง ผู้นั้นนะคือได้ผ้าเนื้อดีเลย อันนี้ไม่สันโดษละ ยังเป็นอิจฉาคนที่ผ้าดีกว่า มันไม่ยินดีที่ตัวเองมีเนี่ย ไปยินดีกับของคนอื่นนู่น อันนี้เรียกว่าไม่สันโดษ เข้าใจบ่ ขี้อิจฉาเขานั่นเรียกว่าบ่สันโดษ โลโยมเพื่อนเนี่ย กูหาเงินได้ 300 บ้า บัดอีน่ะมันคือได้ 1,000 ว่ากูอิจฉามันเด้ เอาก็หาได้ 300 ก็ยินดีกับ 300 มา 1,000 กับเงินเขา ของเขา บ่ต้องไปอิจฉานะ ก็ได้ เออ กูยินดี กูหาได้ส่ำนี้ กูยินดี ก็ใช้ตามเจ้าของ อันนี้เป็นผู้สันโดษ สันโดษนี่ทำให้มันมีความสุข ถ้าเราใช้ในโลกเป็น เห็นคนอื่นรวยกว่าเนี่ย มันอิจฉาเขา ความสันโดษบ่มี อันก็ของเขาเนาะ มันบุญของเขา ยินดี อนุโมทนานำเขา ของเฮามันหาได้ส่ำนี้เนาะ โอ้ย ดีแล้ว เฮาได้ส่ำนี้ดีแล้ว แน่นอน มันจะมีความสุข มันบ่อิจฉา มันอยู่สบาย หาได้ส่ำใดยินดีตามนั้น ได้ส่ำใดยินดีตามนั้น บ่น่าอยู่คือปากเป็ด อยู่ <laughs> เข้าใจบ่ นี่ต้องไปหัดฝึกสันโดษนะ เออ อยู่สบาย ก็ซ่างเขาดอก เฮาได้ส่ำนี้เนาะ ก็ยินดีส่ำนี้เนาะ จะไปเดือดร้อนหยัง ไปนอนเกือกกลิ้งอยู่ มันก็บ่ได้นำเขาดอก มันของเขาแม่นบ่ เฮาได้ส่ำนี้ ความสามารถของเฮาส่ำนี้ บุญของเฮาส่ำนี้ ความรู้ของเฮามีส่ำนี้ ก็ยินดีตามนี้ก็พอดีแหละล่ะ ส่ำนี้ก็ได้พอดี ฮู้จักใช้ นี่เพิ่นเรียกสันโดษ มันจะสบายเด้ มันบ่ทุกข์ นี่คือสันโดษ นี่ก็เรียกว่าสันโดษ ถ้าบ่สันโดษบ่ได้ทุกข์ทันที เบิ่งมหาเศรษฐีบางคนมี 10 ล้าน โอ้ย หมอน่ะมันมี 100 ล้าน กูต้องหา 100 ล้าน เมื่อยแล้วบัดนี้ บ่ได้หลับได้นอน <laughs> ทุกข์ แม่นบ่ เป็นเศรษฐีก็ทุกข์เด้ ถ้าบ่สันโดษ บ่ยินดี เออ ก็ซ่างเขา นั่นของเขา เฮายินดีตามมี ตามได้ ตามเฮา ตามฐานะของเฮานี่ล่ะ บ่ได้ดูถูกผู้อื่นที่มันมีน้อยกว่าก็บ่ดูถูก บ่นั่น เฮายินดีเฉพาะของเฮาเนี่ย นี่ก็เรียกว่าสันโดษ